วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องคำราชาศัพท์อยู่นะคะนักเรียน ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีบทเพลงสนุกๆมาฝากนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังและตั้งใจดู เพราะว่าท้ายคลิปมีกิจกรรมค่ะ
คำราชาศัพท์พวกเรานั้นไม่ชินเพราะเราได้ยินและได้ใช้กันน้อย ดังนั้นท่องจำเรียนรู้รอคอยอสักนิดสักหน่อยให้เหมาะสมบุคคลนามราชาศัพท์มีหมวดร่างกายเครือยากมากมายและเครื่องใช้มากมี พวกเราเรียนรู้ให้ดีวันนี้ครูคนนี้อาจจะมาสอนให้เข้าใจ พระโขนงคือคิ้ว พระซอคือคอ พระปางแก้มหนอ พระโอษฐ์ปากพระบาทเท้า พระกันหู พระเนตรดวงตา พระพักตร์คือหน้าพระชายาคือเงา ลูกชายคือพระโอรส ส่วนลูกสาวคือพระธิดายังไง ส่วนแม่พระชนนีจำไป ส่วนพ่อนั้นใสจำพระชนก กิยาชาศัพท์กับบังคมทูลนั้นแปลว่าบอกตัดพูดประสูติเกิด ส่วนคำว่าพระราชดำเนินนั้นแปลว่าเดินทอดพระเนตรดู ส่วนพระสำราญแปลว่าสบายชำระร่างกายใช้คำว่าสรงน้ำส่วนคำว่าพระราชโองการนั้นมีมาช้านานคือคำสั่งพระองค์ คำราชาศัพท์พวกเรานั้นไม่ชินเพราะเราได้ยินและได้ใช้กันน้อย ดังนั้นท่องจำเรียนรู้รอคอยอสักนิดสักหน่อยให้เหมาะสมบุคคลสรรพนามราชาศัพท์คือคำใช้แทนบุรุษมากมายหนึ่งสองสามมี พวกเราเรียนรู้ให้ดีวันนี้เพลงเพลงนี้จะมาสอนให้เข้าใจ
เเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนานจนลืมจำคำราชาศัพท์ไปเลยหรือเปล่าเอ่ยสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะนักเรียน คุณครูนะคะให้นักเรียนเขียนคำนามราชาศัพท์คำกริยาราชาศัพท์ และคำสรรพนามราชาศัพท์ ที่ปรากฏในวิดีโอเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนพบเห็นคำไหนบ้าง ให้เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แบ่งออกเป็นคำนามราชาศัพท์คำกริยาราชาศัพท์ และคำสรรพนามราชาศัพท์ค่ะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ เปิดย้อนกลับไปดูเพลงใหม่ได้นะคะ และที่สำคัญห้ามฟังเพลินจนลืมจดคำศัพท์นะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ